มาเอาขึ้นเอารถขึ้นนะพี่น้องเด้อนะครับ สโลเด้อสโลเด้อ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับผม เอฟ ซี ข้างบ้านนะครับ โอ้ยเสียนบ่นี่ เอาไหมเอาไหม นี่ยังวะ เอาดีๆเอาดีๆ นี่ครับสวยๆนะครับอ่าพี่น้องสนใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเด้อได้ติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับช่วงนี้นะครับที่ให้ติดเอ็มเจ็ดสิบสองเอ้ย
ที่สองนะพี่น้องหลังจากพี่น้องเฝ้าสั้นกัน
ยันมาเจ็ดสิบสองแรงเสร็จว่าหันกันมาติด ไอ้ นี่สี่สิบเก้าแรงต่อเลยนะครับหมู่บ้านใกล้ๆกันเพิ่นเอามา ไอ้ ติดนะครับที่แรกว่าสิเอาสีตัวรถละบัดทีนี้เพิ่นได้เปลี่ยน เอาเห็นมามาเห็นกันเอาสีเขียวกันเพิ่นก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับแยกระบบนะครับที่แรกว่าสิบ่แยกแหละครับผมได้แนะนำนะครับว่าให้แยกนะครับเด้อ นี่ตัวนี้นะครับ อันนี้กำลังติดใส่กระบอกสีสีเหลืองนะครับเด้อกระบอกดำเด้อล้างมือดีๆเด้อกระบอกดำเด้อ <laughs> ล้างมือเด้อ นะครับสวยๆเลยนะครับ แยกระบบแยก control ใหม่นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ control กระบอกไม้ไม้เบิดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ คันที่สองของมือนี้นะครับ ใส่กระบอกครับพี่น้อง บ่ทันได้แล้วดีปานใดดอก กำลังใส่กระบอกอยู่นะครับ ค้อนค้อน นะครับ กะอีกประมาณบ่เกินชั่วโมงก็แล้วนะครับผม กำลังประกอบนะครับเพราะว่ายันมามันสิเฮ็ดยาก ตีลงตีลง ยันมามันสิยากกว่าเขาอยู่นะครับเด้อตัวนี้ เจ็บสีเจ็บหยังนะครับ บ่ทันแล้วดีนะครับ พวกสีพวกหยังก็ทันได้เก็บแล้วนะครับเด้อ คือเก่าของเฮาล่ะนี่ตัวนี้ก็ได้
จากเขาติดตั้งมาประมาณหลายเติบนะครับเบิดเบียร์หลายขวดแล้วนะครับมื้อนี้
เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งเต็มๆนะครับ
ก็ สองมือหาคันว่าไงรถพี่น้องเด้อเบิ่งเอา มื้อนี้ก็สองคันแล้วนะครับ มีแต่ยันมานะครับมื้อนี้มักยันนะครับนี่ละ สองวันห้าคันนะครับพี่น้องเด้อสองวันห้าคันนะครับผมเฝ้าให้พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ ยกล้อยกล้อยกล้อ โอ้ว่ามีผ่านมันสุดพอดีนะครับ <laughs> เอาเอาเออปกติเฮานะครับนั่นละ ก็เป็นยันมาสี่สิบเก้าแรงแยกระบบนะครับ บ้านอ้ายเราอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับเราเอารถมาให้นะครับเด้อ นั่นละเดี๋ยวเฮากะนี่ละเดี๋ยวรีวิวให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ กะเลยรถสิบล้อแล้วครับบ่ต้องไปเว้าหลายดอกเอาซ้ำนี่ละ ยกขึ้นยกลงแล้วเฮาจะไปขึ้นรถมันหลายคันแล้ว นั่นละก็คือเก่าๆละ นี่ละเป็นยันมารถอีหยังก็ซ้ำติดให้ได้เบิดเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ละแต่ว่าอย่าอย่าอย่าน้อยหลายก็พอนะครับ นี่แล้วก็รับติดนอกสถานที่ให้พร้อมนะครับแต่ว่าอ้ายเราอยู่ใกล้ๆก็เอามาให้หาเฮานะครับพอได้ยามกัน นี่ครับ ตัวนี้มีตัวค้ำหน้าพร้อมมันคืองามแท้ว่ะมาโชว์หน่อยโชว์หน่อย เวียงมาแล้วเวียงมาแล้ว นี่แหละครับสวยมากนะครับ นี่ละ นี่ครับงามบ่งามบ่ เอาใกล้มือบ่อันไหนอันไหนเนี่ยอันไหนเนี่ย โยกดูโยกดูเออโยกเออโยกหน่อย ปุ้ย เป็นตาปวดแอววะ <laughs> โอ้ เอานิ้วก้อย บักเงี้ยวบักเงี้ยวอันไหนอันไหนบักเงี้ยวไหน เออบ่มีบักเงี้ยวว่ะเอ้ยงางเงี้ยวเพิ่นสิหักโอ้ยเอาลงก่อน โอ้ย สวยๆไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ติดตั้งให้นะครับผม แต่ว่านอกสถานที่บ่บ่ค่อยเฮ็ดนะครับเพราะว่ามันเฮ็ดเฮ็ดโดนนะครับ สวยๆไปเลยนะครับผมพี่น้องเด้อ บัดที่นี่เขาไปขึ้นรถดีกว่านะครับมันค่ำแล้วมันหกโมงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไปเบิ่งกันต่อเลยนะ
มาเอาขึ้น เอารถขึ้นนะพี่น้องเด้อนะครับ
สโลเด้อสโลเด้อ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับผม เอฟซีข้างบ้านนะครับ โอ้ยเสียนบ่นี่ เอาไหมเอาไหม นี่ยังวะ เอาดีๆเอาดีๆ นี่ครับสวยๆนะครับอ่าพี่น้องสนใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับได้ได้ติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับช่วงนี้นะครับพี่ให้พี่น้องเฝ้าสั่งกันเลยนะครับผมเพราะว่า ต่อไปนี้นะครับพี่น้องเขาแล้วให้แล้วนะนะครับ พี่น้องต้องเฝ้าสั่งนะครับสำหรับผู้ใดที่จะ เอาไอ้ไปยกมันอีหลีนะครับเพราะว่าถ้าสิไปสั่งตอนยกจังไดก็บ่ได้ทันใจทันควรเฮานะครับเขาต้องสั่งไว้เป็นเดือนแห่งเป็นดีนะครับเดือนหรือสองเดือนไหนแห่งดีครับถ้าผู้ใดมีทุนมีฮ้อนนะครับเนี่ยครับ นี่เพราะว่ามัน คือเฮาอย่าไปสั่งตอนที่เฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตเพราะว่าช่วงนั้นบ่ว่าแตะอู้ใดนะครับผม ติดติดงานเบิดนะครับผมโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ